วันนี้เจอเมฆประหลาดครับ จะว่าเมฆก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยเส้นยาวๆเห็นไหมครับเส้นยาวๆบนท้องฟ้า นะครับยาวมาก หรือว่าเป็นร่องรอยที่เครื่องบินไอพ่นทำทิ้งไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรขึ้นนะครับ ก็ลองดูว่ายาวมาก บนท้องฟ้านะครับคล้ายๆคล้ายๆกับ จะว่าควันก็ไม่ใช่นะครับควันไม่ใช่ ลองดูนะครับ ท้องฟ้าวันนี้มีอะไรแปลกๆ ถ่ายที่ เส้นทางจาก สุพรรณบุรีไปกรุงเทพ ยาวครับยาวมากเลย